สวัสดีครับ Suchartis Anurakjaturong นะครับ Chief Financial Officer บริษัท Unisus Green Energy จำกัดนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรานะครับ แล้วก็บริการที่เรา นำมาเสนอในวันนี้นะครับ มีทั้งหมดหลักๆนะครับ 3 ประเภทก็คือประเภทแรกก็คือตัว Cooling as a Service นะครับ ก็คือการให้บริการนะครับ เกี่ยวกับระบบปรับอากาศภายในอาคารแล้วก็ในโครงการนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะเน้นกลุ่มลูกค้าที่เป็นโครงการ Mixed Use นะครับ หรือว่ากลุ่มโรงพยาบาลแล้วก็ Retail นะครับ ซึ่งการลงทุนนะครับของอุปกรณ์แล้วก็เครื่องจักรอะครับ ก็คือทางบริษัท Unisus Green Energy นะครับเป็นคนลงทุนให้ แล้วก็ operate การผลิตน้ำเย็น แล้วก็จำหน่ายให้ลูกค้า โดยมีสัญญากับลูกค้าในระยะยาว ประมาณ 15-20 ปีนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะโอนเครื่องจักรแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยให้กับทางเจ้าของโครงการนะครับ ส่วน Product ที่ 2 ที่เรามานำเสนอในวันนี้นะครับ ก็จะมีตัว District Cooling System นะครับ ก็คือระบบสาธารณูปโภคส่วนกลางของการผลิตพลังงานความเย็นนะครับ ซึ่งโครงการตัวนี้ครับก็จะเป็นในลักษณะของโครงการที่เป็น Mixed Use มีการใช้ load ของพลังงานความเย็นที่แตกต่างกันอย่างเช่น ประเภทตึกของ ที่อยู่อาศัยนะครับ ตึก Commercial นะครับ แล้วก็ตัวออฟฟิศนะครับต่างๆ การที่แต่ละตึกอะครับไม่ต้องติดตัว ระบบปรับอากาศเองในอาคารนะครับ มันจะถูกรวมศูนย์มาอยู่ที่ตึก Central Utility Plant นะครับ ประหยัดพลังงานภายในโครงการ แล้วก็ลดอุณหภูมิในโครงการ เพราะว่าตัวอย่างเช่นตัวระบายความร้อนอย่างเช่น Cooling Tower อะครับก็จะมารวมศูนย์อยู่ที่ตึก Central Utility Plant นะครับ ส่วนที่ 3 ระบบน้ำดื่มนะครับ แบบรวมศูนย์ก็คือเรามีโรงงานผลิตน้ำดื่มที่อยู่ในตึก Central Utility Plant แล้วก็ จ่ายน้ำดื่มเนี่ยให้กับลูกค้าในโครงการ โดยส่งผ่านท่อที่อยู่ใต้อุโมงค์ของโครงการ ยินดีให้การเปิดรับนะครับผู้เยี่ยมชมนะครับเข้าไปเยี่ยมชมที่โครงการ The Forestier ที่เรากำลังดำเนินงานอยู่ในปัจจุบันได้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ช่องทาง เว็บไซต์ของบริษัทนะครับ www.unisusgreenenergy.com นะครับหรือว่าเข้าไปใน Line Official ของ บริษัทได้ที่ Line @UnisusGreenEnergy นะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามา ร่วมชมนะครับ แล้วก็มาดูนวัตกรรมที่ทันสมัยในปัจจุบันเพื่อให้สามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจของท่านได้ดียิ่งขึ้นครับ